สวัสดีครับ อย่างที่เรารู้นี่ครับ ขนมของเพื่อนครับมักจะอร่อยกว่าของเราเสมอ ดังนั้นเราจะมีวิธีแย่งขนมเพื่อนกินยังไงให้เนียนที่สุด จะเนียนแค่ไหนไปดูกันเลย
ปกป้อง
ปองปองด้วย
วิธีที่ 1ทำเป็นไม่รู้จัก หรือไม่เคยเห็นขนมชิ้นนั้นมาก่อน
ไปทำอะไรอยู่วะ
อ๋อดู YouTube อยู่เพื่อน
เหรอหนุกปะดูช่องอะไรวะ
อืม YEPED ไงช่องนี้กำลังมาแรงเลย
เออเป็ดแน่เออ
อืม
มึงกินอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อขนมไง
ขนมอะไรวะ
นี่ แจ็คไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคยอะอยู่บ้านกินแต่
อ่ะเอาไปลองเอาไปลอง
ขนมไทย
อืม
มันเป็นไงวะ
อร่อยเพื่ออร่อย
เหรอ
อืมนี่มาก
เฮ้ยบ้ามึงเลยเอออร่อยว่ะ
อร่อยปะ
แต่เดี๋ยวกูมามึงเข้าน้ำหมดปวดท้องว่ะเฮีย
เออ ไปแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย ขนมปะ
วิธีที่ 2 สอบถามความเห็นเรื่องรสชาติ
โอ้ยร้อนว่ะอย่างนี้มึงร้อนนะ
เฉยๆนะ
ร้อนอยู่นะ
อืม
เฮ้ยกินนมเหรอ
กินขนม
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะ
รสชาติเป็นไงวะ
เค็มๆดีมันๆอ่ะ
ลองได้ปะ
เอาดิลองดิ เป็นไงเป็นไง
ดีนะกินได้ไม่แย่
อืม
แป๊บนึงเนี่ย
อืม กินมั้งเนี่ย มากินมั้ง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเหรอ เออ
มากินมั้งเนี่ย
แป๊บนึงนะ อ๋อเออกลับแล้วกลับแล้วเออแค่นี้แค่นี้แค่นี้
เฮ้ยขนมมา
เออแค่นี้แหละเออกลับมา
เฮ้ยขนมมา โอ้เอาของกูไปอีกแล้ว
วิธีที่ 3 ถามถึงที่มา
เอาไปไหนอ่ะ
มาหานี่แหละจะถามว่าไปไหนมา
อ๋อ ไปนู่นมานครนายกไง
แล้วขนมซื้อมาจากไหนอ่ะ
บุญจากนู่นเนี่ยของดีก็เลยนะ
ใช่เหรอ
เออ
อืมเป็นไงมั่งอ่ะ
ลองมาล่ะ
ลองมั่งเลย
เอาไปลองกินดูเผื่อไปซื้อได้นะนครนายกตรงนี้เองมีซอสด้วย
โอเค
อร่อยอยู่ อร่อยนะกินได้อยู่ ไม่ใครทักมา
อืม
เออ
ไปละเจอกัน
เจอกันเจอกัน
เจอกันนะ
อ้าวจะหมดแล้วไปไหนแล้วเนี่ย แม่งเด็กเวน อร่อยก็อร่อยอร่อยอร่อย
วิธีที่ 4 พูดถึงความแปลกใหม่
เฮ้ยพี่ผิว ไปหาแฟนแล้วเหรอ กลับมาแล้วเหรอ
ไปหาเพื่อนมาแฟนที่ไหนไม่มีบ้านกูโสดโสดมากโสดนานด้วย
อ๋อ ใช่เหรอ
เออโสดจริงเนี่ยชื่อเฟซฟิวอะไปถามได้
โปรโมทปะเนี่ย
ไม่บอกมา
อันนี้รสใหม่เหรอ ขนมอะ
เออรถใหม่รถคนอร่อยนะ
ลองให้ดี
เอาเหรอ
อืม
ไง
อร่อยว่ะ
คนเจ๋งอ่ะรสเนี้ยกูบอกเลย
เฮ้ยน็อตไปเล่นเกมกันเพื่อน
เอ้าไปแล้วเหรอ
ไปเลย
เฮ้ยจะมา
เออไม่เฮ้ยไอ้น็อตไอ้เฮ้ย เฮ้ยของกู ไปแล้วเวนกินอะไรเป็นจริงจับไม่เนี่ยจับ
วิธีสุดท้ายวิธีที่ 5 เปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่น
เฮ้ยพี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
หนม
หนมเหรอ
ผมอ่ะลำแรก
ยังไงซีมอนเนี่ย
ที่มันใช่ยี่ห้อซีรอนป่ะพี่ที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ
เฮ้ยไม่กูว่าซีอุยอร่อยกว่า
เฮ้ยว่าซีรอน
เฮ้ยเดี๋ยวกูว่าอันเนี้ยอร่อยลองชิมดูก่อน
ไหนลองชิม
อร่อยจริงป่ะ
ยังไงซีรอนก็อร่อยกว่า
ว่าซีอุยอร่อยกว่า
เนี่ยไม่อร่อยหรอกนะ
มึงเชื่อกูดิว่าอันเนี้ยมันอร่อยจริง
ใช่
จริง
เนี่ยมันอร่อยมากเลยเนี่ยกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วติดมากเลยเนี่ย
ถูกด้วยเนี่ย
โคตรชอบเลยที่ไหนก็มี
ๆเต็มที่บอกแล้วอร่อยจริงไม่เชื่อกู
อร่อยจริงนะ
ใช่
ไปได้เลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไหนวะ
เฮ้ย ผมตามให้พี่ แม่งขโมย
มึงจะไม่ทิ้งกูไปไหน
ไม่ทิ้งเดี๋ยวแม่งเลย
จริงนะ
จริง
เออเรียกมา
ขนมกลับมาชัวร์
3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
กูรอเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
นะ
น้ำหมดด้วย กูซื้อใหม่ดีกว่ามั้งเฮีย แม่งใช้ไม่ได้พวกเฮียนี่